ทิมสวนไปแสนนานมาเบิงสวนกันค่ะ สวนเพชรสิเป็นจั่งใดบ้านน้อยเรือนงามก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อเบิ่ง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็สิพามารีวิวสวนหลังจากห่างหายไปสามอาทิตย์เนาะค่ะ ไปเที่ยวไปเที่ยว เพราะพักฤดูร้อนนั่นเองค่ะ มาค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
เลย มะเขือเทศมะเขือเทศเฮาก็สิมาจอบเบิ่งว้าย มักแตงกวาเด้อค่ะเด้อมักแตงกวานี่คือแตงกวา แตงกวาคือจังว่าหลายอยู่เด้อค่ะ มันเป็นหยังมันคือ เป็นอะไร นี่คือแตงกวา เป็นหยังมันมันหล่นเหมือนบ่คะ รู้สึกว่าจอหมากหลายอยู่ค่ะ เพชรจะเอาไปให้ผู้จัดการสวนเด้อค่ะ โอ้ยมีความสุขคักค่ะ นี่คือแตงกวาของเรา เป็นแตงกวาพันธุ์แรกนะคะ จะเอาไปให้ผู้จัดการสวน นี่แหละค่ะ สภาพสวนเป็นยังไง
กลับละง่วง
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณยายค่ะ เจอกันวันอาทิตย์ อืม ไปไปดูคุณยาย ตัวใหญ่ขนาดเด้อ ต้นใหญ่แห้ง นี่คือผักกาดหิน ผักกาดหินค่ะ เอาหน้าละมุดเพิ่น วานผักอีตูอีกตัวนี่ ว่าอหยังป๊าดผักอีตูมีแต่ผักอีตูเลยบาด มักแตงเพิ่นขึ้นแล้วบ่คะ นี่คือบ้านผักเพชร ผักอีตูทั้งนั้นแหละค่ะ ผักอีตูนะคะผักอีตูเราต้องเด็ดตัดใบออกแต่ตัดยอดไปไปเก็บ ผู้คนก็ไปเที่ยวหมดเนาะค่ะเนาะผักก็หลาย เลยสิบ่พอกันกิน นี่คือต้นหอมต้นหอมค่ะ สลัดโอ้ยแต่สิได้ มักแตงค่ะนี่พันธุ์ไทยของแท้นะคะแตงไทยแตงไทยออก ออกหมากแซวเลย โหระพาเราก็ปลูกขึ้นนะคะโหระพาโหระพาค่ะ น่าสำราญเราบ่นั่งเฮ็ดหยังได้เรานั่งขา อันนั้นมื้อนี้เราแต่งตัวงามนะ คือแต่งตัวงามแต่ค่ะ มื้อ
ห้ามถ่ายรูป
โอ้ห้ามได้ลูกเลี้ยวบ่เห็นค่ะ
บ่ลงเฟซนะหมู่
เขาบ่ได้เอาลงเฟซค่ะเขาหาเจ้าบ่เจอดอกบ่ต้องหาห่วง
คุณน่ะโหระพาน่ะอยู่ทั้งคุณน่ะ
เรื่องอะไร งามอยู่บ่ปงอยู่บ่ เฮามาจอบเบิ่งผักปะนึงดีกว่าแล้วปิดไว้อย่างดีป๊าดผักอีตู มีแต่คนมีผักอีตูค่ะปีนี้ เงือดหลาย ผักอีตูแสดงว่า เห็ดสิออกหลายเด้อค่ะ พุ่นน่ะหอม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 ฮะ คะน้ากับโหระพา มักทั่วยาวค่ะ ตอนนี้ประมาณอุ้ยพระอาทิตย์กำลังสิตกดินสี่ทุ่มแล้วบ่คะสี่ทุ่มแล้วยัง มีแต่พี่ไทยนะคะ นี่คือ มันฝรั่งมันฝรั่ง หอม โอ้บ่แม่นกระเทียมกระเทียมเขาเรียกกระเทียมอะไรนะ พลเล็กพลเล็ก
คุณแล้ว คุณแล้ว
โอ้โหระพาหรืออิหยังล่ะค่ะ ใบแปลกๆ
โหระพา โหระพา
มันเปลี่ยนพันธุ์หรือเปล่า
สายพันธุ์
บอกมันกลายพันธุ์นะคะ หอมเปิดต้นใหญ่ขนาด โอ้ต้นอันนี้เพิ่นใหญ่แล้วเนาะ ปันนะคะโอ้ยผักหน้าทำสำราญอย่างงามเลยค่ะ อันนี้เฮาเฮ็ดจังไดล่ะ เฮาก็เอา เอาไปปั่นบ่โอ้สิได้ปั่นป๊าดผักเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่นว่าผักเพิ่นบ่งาม บ่เชื่อเด้อค่ะ มีแต่ผักข่อยตัวนี้บ่งามเขาใส่ใจในการปลูก เฮ็ดไปหามาแล้วบ่คะ เฮ็ดไปหามาหรือยังเราก็ทุ่งนี่คืออะไร มีคือถั่วค่ะ ถั่วคุณยายเก็บแล้วยังนี่คะ ยังบ่ทันเก็บบ่ ถั่วยังไม่เก็บมะเขือเทศคุณยายลูกเบิ่มเทิมเลยนะ ปีนี้สิได้กินอยู่ค่ะผัก รู้สึกว่าอากาศดีอยู่เนาะ อันอันอันนี้เพิ่นละงามแม่นไหมปฏิโทของข่อยคือมันไปจังใดล่ะบ่ฮู้
นี่แหละค่ะสภาพสวนที่ห่างหายไปสามอาทิตย์ใหญ่แบบเร็วเลยค่ะสามอาทิตย์นี้พริบตาเดียวผักใหญ่ผักแก่ได้ต้องปลูกผักใหม่แล้วเด้อค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้พามาชมสวนที่ห่างหายไปไกลไปโดนเนาะค่ะเนาะ กะสิได้ลุยสวนตัวเบิ่งสภาพแล้วเบิ่งสภาพแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะสวัสดีค่ะ